หลังจากเมื่อคืนไม่มีอะไรจะสวยอีกแล้ว ว้าว นุ่นผู้ใดไม่ทราบฮะ
อ๋อแค่จิ้งจอกอีกตัว เป็นจิ้งจอกสาว
ยอดเลย สวยอะไรปานนั้น อยากรู้จังเธอชื่ออะไร
แล้ว ทำไมถึงไม่ไปถามเองล่ะ
นั่นสิ ผมก็ว่างั้นน่ะ <laughs> ขอบใจสุดสวย แล้วชื่อจริงเธอว่าไง
ริกซี่
วิกซี่
อือฮะ
ชื่อของฉันคือ ทอดนะ
ทอดเหรอ
น่ารัก โอ้โห ลูวี่คงมีแขกกวน ถึงเวลาที่ดอทจะต้องแสดงฝีมือตัดหน้าแมวซะแล้ว
ไม่เห็นมีปัญหา ไม่เคยเจอแค่ ถึงเธอจะจนเพียงไหน ชนะเมืองนี้สบายไม่เห็นมีปัญหา ไม่เคยเจอแค่ รู้เรียนลีลาที่เคลื่อนไหว ชนะเมืองนี้สบาย
เฮ้ยอย่าแซวนะพวกเกมเริ่มแข็งแล้ว
โอ้ด็อดเจอร์เฮ้ยยอดคุณหมาต้องไปให้ลูกแมวช่วย
เฮ้ยตีโต้พอได้แล้วพวก
ไหนดูลูกหมายักษ์ดักบูหน่อยสิฮะ
เฮ้ยตีโต้ดู
นาล่า เธอจริงๆเหรอ
เจ้าเป็นใคร
ฉันเอง ซิมบ้า ทิโมนนี่คือนาล่าเธอเป็นเพื่อนรักของฉันเลย
เพื่อนเหรอ
ใช่เฮ้ยพุมบ้ามานี่มา นาล่านี่คือพุมบ้าพุมบ้านี่นาล่า
อยากบอกกับเธอทุกๆสิ่ง ที่เก็บมานานแสนนาน แต่ความเป็นจริงก็รู้เป็นไปไม่ได้บอกแล้วก็คงจบกัน
เรื่องอะไรจะเชื่อเจ้า ในเมื่อทุกเรื่องที่เจ้าพูดเป็นเรื่องโกหก
งั้นเจ้าจะทำไงต่อ เจ้าคงจะไม่ฆ่าอาแท้ๆนะ
ลาวสกา ฉันไม่เลวเหมือนเจ้า
ใจเย็นราชาเรารู้จักกันอลาดินไง <laughs> โอเคโอเคราชาโอเคข้าก็ดีใจที่เจอเจ้าเหมือนกันนะ ไม่มีปัญหาข้าจะซ่อนตัวเจ้าเอาไว้ไม่ให้จัสมินเห็น จนกว่าจะกล่อมเธอได้แล้ว
กล่อมฉันเรื่องอะไรเหรอ
คือว่า อาบูทำเสื้อกั๊กตัวใหม่ที่เธอให้เลอะไปแล้วสิ จัสมิน ฉันขอโทษ ฉันไม่น่าปิดบังเรื่องอียาโก้เอาไว้
อะลาดินไม่
ฉันต้องพูดให้เธอรู้
ฉันไม่มีทางจะลืมหัวใจ
เราคงไม่คิด
และความสุขล้ำกับรักข้างในเมื่อเราได้เจอ
เหมือนเพิ่งได้เจอ
ไม่ว่าอะไรทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเป็น
ต่างมีกันเธอทำเพื่อฉันและฉันเพื่อเธอ
เรื่องใด คอยอยู่เคียงเพื่อหวังเฝ้าคอยและตามหา ไปคว้าแสงทองแม้ในความมืดมนมีนัดด้วยกันหวานชื่น
ก็ดี
ยามค่ำคืนเราสอง
หยุดสิได้พอที่ได้ไหม
เราคงไม่ลืมเรื่องรักเรา
ยังไง
ปิดอวนถ้วย
พวกแกต้องถูกแขวนคอ
อุดปากเอาไว้ด้วย
เขาจะรอดไหมโทมัส
ถึงอังกฤษเร็วเท่าไหร่เขายิ่งปลอดภัย
หวังว่าสายลมจะช่วยเขา
เรือพร้อมออกยัง
จวนพร้อมแล้วเหลือสินค้าอีกชิ้นเดียวเท่านั้นเอง
เรือจวนพร้อมนะครับต้องรีบพาคุณลงเรือ ก่อนน้ำจะลง การกลับบ้านเป็นหนทางเดียวเขาคงตายถ้าอยู่เนี่ย
ไม่มีใบหน้าใดที่ฉันไม่คุ้นเคย แต่ใครเลยจะได้รับรู้ฉันคือใคร หากลงไปอยู่กับพวกเขาข้างล่างมันคงต่างไปจากข้างบนนี้ ยังมีเพียงฉัน สักครั้งหนึ่งอยู่ท่ามกลางผู้คน หากมีเพียงแม้ครั้งหนึ่งได้ออกไปสักวัน บางคราวฉันเฝ้ามองดู ในยามคู่รักเชยชม ต่างฝากรักพี่รมไม่รู้นาย ดังเกิดประกายชายล้อมช่างงดงาม อารามดูราวแสงฟ้าประทาน หมดสิทธิ์คิดหวังจะรอ เราคงไร้แสงเคลียคลอต่อให้ร้องขอจนใจอ่อนแรง ข้าเคยเนรเทศพวกเจ้าออกไปแล้วเพราะงั้นเจ้ากับลูกเจ้าออกไปซะ เคียร่าลูกคิดว่าลูกทำอะไรไป วันนี้ลูกอาจตายก็ได้
พ่อคะลูกไม่ตั้งใจจะฝ่าฝืนคำ
พ่อสั่งห้ามก็เพราะว่าพ่อรักลูก ไม่อยากสูญเสียลูก
ลูกรู้
ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับลูกพ่อคงไม่รู้จะทำยังไง วันใดเมื่อพ่อจากไปแล้ว พ่อต้องการให้ลูกขึ้นเป็นเจ้าป่าแทนพ่อ ได้เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรชีวิตที่ยิ่งใหญ่
ลูกรู้
สิ่งทั้งหลายที่เธอได้เห็น อาจเข้าใจได้ยากเย็น เป็นธรรมดา แต่ที่รู้แน่นอนหนักหนาสิ่งหวังใดมักไม่มา เป็นดังในใจ แต่ไม่มีเพียงสักวันที่พวกเราทิ้งกันและกันถ้าแม้ฝันหรือว่าหวังต้องพลั้งไป
วิเศษมากใช่ไหมกลิ่นอายท้องทะเลลมพัดเรื่อยเฉยฉิว วันแห่งการเที่ยวทะเลจริงๆ
เออใช่ เมามันดี
แม็กซ์ แม็กซ์ เงียบหน่อยสิแม็กซ์ เป็นอะไรไปเพื่อนยาก อ๋อ เข้าใจแล้ว เธอไม่เป็นไรใช่ไหม มันคงไม่ทำให้เธอตกใจนะ มันไม่กัดหรอก เธอ ดูคุ้นๆยังไงไม่รู้ เคยพบกันไหม ต้องเคยพบต้องใช่แน่เธอคนนั้นคนที่ฉันตามหาเธอชื่ออะไรอ่ะ ฉันแย่จังเลยไม่รู้จักชื่อเธอ ฉัน <laughs> จะลองเดาดูนะ ชื่อเมลเดรด <laughs> โอเคไม่ใช่ <laughs> งั้นก็ไดอาน่า ราเชล
แอเรียนเธอชื่อแอเรียน
แอเรียล แอเรียล ชื่อเธอเพราะจังนะ โอเค แอเรียล
ได้เวลาแล้วเราต้องรีบไป
ช่างดูสดใสเหลือเกินลูกเรา
ลูกฉันงดงามเธอก็สวยซึ้งใจแต่อาจจะสาย
เป็นไปได้จริงเหรอ
ไง วันนี้ผมไม่เข้ารูปหรือไงจ๊ะ
ถึงเป็นงั้นเธอก็ช่วยไม่ได้มั้งใช่ไหม
ฉันมาบอกให้เธอรู้ว่าข้างล่างแขกมากันเยอะแล้วนะ
โอ้เราจะรีบลงไปค่ะขอเวลา2 นาทีนะคะ
<laughs> ได้สอง <laughs> ฉันว่าฉันได้ยินคำนี้ไปแล้วนะ แอเรียล บางที เธอน่าจะไปกับพวกเขานะ
แต่อีริก
ฉันจะอยู่ทางนี้คอยนำทีมค้นหาทางบก เธอรู้จักพื้นที่ใต้น้ำ และเธอก็รู้นิสัยของลูกเรา เธอจะต้องไปช่วยเขา
มันอาจจะมีอันตราย
เมื่อเธอหันมายิ่งพาไว้วัน เมื่อเราใกล้กันก็ไม่เห็นเธอหวาดกลัวเท่าไร อาจมองเธอผิด อาจเพียงคิดไป แต่มองครั้งใดไม่เจอสายตาอย่างวันนี้เลย ลองนึกฝันถึงคนที่รักที่รักเรา ลองนึกฝันว่าจ้องมองตาเขาเข้าใจ มันคงเป็นความมหัศจรรย์ที่เหนือสิ่งใด
ไม่ได้หาอยากเย็นเท่าไร มีให้เห็นมากมายนักหนา เพียงแค่สิ่งงดงามที่พบเสมอ คือสิ่งที่เราได้รู้ได้เห็นได้เจอผ่านตา หรืออย่างฤดูที่หมุนเปลี่ยนผันอย่างนั้นเรื่อยมา มีมากเหลือใจ ข้างกายทั้งขึ้นและล่อง หัวใจให้กันทุกห้อง สองคนเฮฮายิ้มย่องคู่กันสองเรา ใกล้ๆเพียงใดไม่หวั่น ฉันนี้จะไปให้ทัน ไม่สนผู้คนร้อยพัน คู่กันสองเรา
หมีมันไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกเหรอพี่ชายเราต้องตายก็เพราะเจ้าสัตว์ร้ายตัวนั้นนะ
พี่โทษหมีไม่ได้คีไน
เข้าใจแล้ว
การฆ่าหมีไม่ทำให้เจ้าเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
อ๋อพยายามใช้ปัญญาเหรอ
พี่ทำตามเครื่องหมายของพี่แล้วทำไมเจ้าไม่ทำตาม
ความรักเกี่ยวอะไรกับการเป็นลูกผู้ชายฮะ ลูกผู้ชายจริงคงไม่นั่งจับเจ้าอยู่แบบนี้หรอกนะ นาน่าท่านต้องไม่เชื่อแน่ข้าขึ้นไปบนยอดโขดหินยักษ์แล้วทันใดนั้นก็ ข้าไม่ต้องการหมีมาช่วยเหลือโง่ๆข้าต้องการแต่ไม้ท่อนนั้น
โอเคเอานี่
ไม่ต้องข้าจะหยิบของข้าเองเอากลับไปวาง ไม่ตรงที่เจ้าพบมันดิ
อ๋อ
ไปทางซ้ายใกล้ก้อนหินก้อนเล็กๆอ่ะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่
โอเค
ด้า โคด้า โคด้า โคด้าข้าอยากจะแก้ตัว ถ้าหากว่า ข้ามีวิธีแก้ตัว ข้าจะยอมแลกทุกอย่างเลย เพื่อจะให้
โอ้โหจะหาวตอนเช้าระวังคนหน่อย เวลาจะหาวน่าจะเตือนกันก่อน เข้าใจปลุกจังนะ
<laughs> ดูเหมือนใครบางคนจะตื่นขึ้นมาอารมณ์บูดเนี่ยเป็นไรไปป๋าฮาคุน่ามาทาท่ามากไปหน่อยไง
โว้วเจ้าหนุ่มน้อยฉันเป็นต้นตำรับฮากุน่ามาทัด
อ๋อเหรอแต่ฉันฝึกจนแตกฉาน
นั่นของแน่แน่อยู่แล้ว
นาล่า
ชย
แล้วจะมา
นี่มันวินาศภัยผมบ้า หายนะชัดๆเลย
นิต้า โอ้อ้าว หยุดก่อนระวังนิต้าข้าเอง คีนาย
คีไน เจ้าจริงๆเหรอเนี่ย
ใช่ตัวจริงเลยล่ะ <laughs> รอดกองทัพแรดคูนมาได้
ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะรอดมาได้
นึกถึงตอนเจ้าปล่อยมือเมื่อกี้เนี่ย
ตอนเจ้าคว้าข้าด้วย
แล้วก็หล่นกันลงมาไงเจ้านี่สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
ดีจังได้นิต้าคนเก่ากลับมาแล้ว
คือยังไงนิต้าคนเก่า
คนที่เฮฮาไงรู้อยู่จะเอาแต่เครียดนะขัดความสนุกตลอดทางเลย
ข้าดูเป็นไงมั่ง
ดูเหมือนหมีเลย เว้นแต่มีเขาเหมือนกวางนะ
ไงนะ
อำเล่นน่ะ เอาอะไรก็เอาแต่อย่าทำฉันนะ ล็อกล้อแต่ว่าทำไมโดนล็อกล้ออะไรเนี่ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอาเขาไปไหน
อ๋อมันขี้อายนิดหน่อยนะมันเกลียดนายนายทำดอกไม้มันตาย
ทำไมฉันต้องมาทนด้วยนะฉันเป็นเครื่องยนต์ไฮโซความเร็วสูงไร้แรงเสียดทาน
นายเจ็บตรงไหนนะ
ฉันเป็นรถแข่งชื่อดังนะ
นายเป็นรถแข่งชื่อดังเหรอรถแข่งจริงๆนะเหรอ
ใช่รถแข่งจริงๆนะสิไม่เชื่อหรือไงดูฉันสิ
ฉันลุยจิเป็นแฟนรถแข่งมาทั้งชีวิตนะ
งั้นนายก็ต้องรู้จักฉันไลนิ่งแม็คควีน
ไลท์นิ่งแม็คควีน
ใช่จริงๆแล้วผมกะว่าจะมาอยู่สักพักหนึ่งนะได้ข่าวว่าที่นี่กลับมารุ่งแล้วนี่
จริงเหรอ
ใช่มีข่าวลือไปทั่วว่ารถแข่งชิงพิสตันครับชื่อดังกำลังจะมาตั้งศูนย์บัญชาการรถแข่งที่นี่นะ
จริงเหรอ ว้าหมดกันความสงบ
ผมคิดถึงคุณจังอะซาลี่โถอย่ามองพ่อแบบนั้นสิพ่อรู้ว่าไม่ใช่เทพนิยายที่ลูกชอบแต่ดีกว่าอีกนะ ลองดูนี่สิเห็นไหม โรซาปาร์ค มาดามคิวรีเธอเป็นวีรสตรีที่อุทิศทั้งชีวิตเพื่อการวิจัย กระทั่งสิ้นลง เพราะ ได้รับรังสี
เธอ ตายแล้วเหรอ
แนนซี่
โอ้สวัสดีนี่ใครอ่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจ้ะไม่มีอะไรแนนซี่
ข้าคือจีเซล
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ข้าเดินทางไปปราสาทเพื่อจะเข้าพิธีแต่งงาน
ไม่ใช่ยังไม่แต่งยังไม่แต่งเธอยังไม่แต่ง
หมายความว่าไงอ่ะ
แนนซี่เธอหลงทางผมเลยช่วยเธอ
ด้วยการอาบน้ำให้งั้น
เปล่านะ
อาบน้ำสุดวิเศษมากแนนซี่เจ้าควรจะเห็น
มันต้องวิเศษ
ขอบคุณมากเลยนะโอเคแนนซี่ใจเย็นๆนะมาคุยกันก่อน
อะไรอีกล่ะโรเบิร์ตฉันไม่เคยค้างคืนเลย
มาไปที่แอนเดเลเชียได้เสมอ
แน่นอน แล้วถ้าหากคุณมาในเมืองนี้เราจะ ไปทานมื้อค่ำด้วยกัน
น่ารักที่สุดเลย
แล้วพบกันใหม่ ไม่เหมือนที่เราคุยกันแบบว่า ตลอดกาล
และตลอดไป
งั้น ขอให้โชคดีนะ หมอดูไพ่ทาโร่เวทมนต์ ยาเสน่ห์ ทำฝันให้เป็นจริง ของเขาแรงจริง
ผมเคยเป็นขาพนันแต่ล้างมือแล้วสะอาดเลยผมไม่ชอบวัดดวง
ลอเรนซ์ลอเรนซ์สุภาพบุรุษที่น่าทึ่งคนนี้อ่านลายมือของฉันได้ละ ถ้าจะจูบกันก็ได้นะจ๊ะ ขอโทษทีโทษทีขอโทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจให้เธอกลัวนะเดี๋ยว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 อย่าคว้างกันสิ แรงเยอะอย่างนี้แบกข้าวสารบ่อยไหมเนี่ยโอ๊ยพอได้แล้วหยุดวางเจ้าจ๋อนั่นลงก่อนนะ
ถอยไปเดี๋ยวนี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้นี่ฉันขอแนะนำตัวหน่อยนะฉัน คือเจ้าชายนาวีน
แห่งเมาโดเนีย
อีเวนเจลีน ทำไมฉันถึงไม่กล้ามองตาเทียน่าแล้วพูดว่า ฉันยินดีทำทุกอย่าง ให้ฝันเธอเป็นจริงเพราะว่าฉันรักเธอ
น้อยนะไอ้หน้าเขียวนี่นายแอบมาตีท้ายครัวฉันนะฉันไม่ยอมแล้วฉันขอสู้ตายฉันจะถลกหนังนายมาทอดกรอบ
เปล่าเองฉันไม่ได้หลงรักอีเวนเจลีนฉันหลงรักเทียน่า
เขานึกแล้วเขานึกแล้วเขานึกแล้วมาจุ๊บทีจุ๊บที
ฉันแต่งงานกับคุณชาลอตลาบัฟไม่ได้
พวกนายจะมีความสุขด้วยกัน
ฉันจะหาทางเปิดร้านอาหารให้เทียน่า
พวกนายจะมีลูกออสที่น่ารักด้วยกัน
จะหางานทำ
ดูนายเขาสิ
สองงานสามงานเลย
ฉันจะรีบไปบอกเทียนะ
ไม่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 ฉันจะบอกเธอคนเดียว
ใช่ ร้ายนะได้ดิ
ฉันรู้ด็อกบอกพวกนี้เป็นแค่ถ้วยเปล่าๆเท่านั้นแต่การปล่อยให้คันอื่นไปเอาแชมป์ไปมันก็ยังทำใจไม่ได้ เอาละเพื่อนฉันรอมาตลอดหน้าร้อนแล้วนายคิดอะไรไว้มั่งเลยเนี่ย
แน่ใจแล้วว่านายจะทำได้อะ
โอ้ยรู้หรือเปล่านี่ว่าพูดอยู่กับใครนี่ไลท์นิ่งแม็คควีนนะฉันทำได้ทุกอย่างแหละ เมเทอร์
จำไว้ละกันเบรกของนายใช้ไม่ได้เพราะรางรถไฟนี่นะ
เมเทอร์
ใจเย็นรางรถไฟนี่ร้างไม่ได้ใช้มาหลายปีแล้ว
Lightning McQueen
ข้าเจ้าขอบคุณมากที่เชิญเรามาเซอร์เอ็กซ์รอดผมอยากลงแข่งครั้งนี้ครับมันเป็นโอกาสครั้งสำคัญมากเมเทอร์นายต้องตั้งสติหน่อยนะเดี๋ยวเขามองนายเป็นตัวประหลาด
แต่ฉันไม่เคยน้ำมันรั่วไม่เคย
นายไปดูแลตัวเองเดี๋ยวนี้เลย